สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาทำ Cornflakes caramel กันค่ะ ซึ่ง Cornflakes caramel สูตรนี้นะคะ ก็เป็นสูตรที่หวานกำลังดีนะคะ แล้วก็กรอบนานมากๆค่ะ เคี้ยวเพลินสุดๆไปเลยนะคะสำหรับส่วนผสมก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำและบอกเคล็ดลับในการทำให้กรอบ แล้วก็แผ่นไม่ติดกันด้วยในคลิปนะคะถ้าเกิดใครพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะ ก่อนไปฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้ช่องด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำตาลทรายแดงเทลงในชามอ่างผสม จากนั้นเราจะเติมครีมนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นวิปปิ้งครีม หรือใครจะใช้เป็นนมสดก็ได้ทั้งสองอย่างนะคะ แล้วก็เติมแป้งว่าวลงไปด้วยนะคะ คนผสมเตรียมไว้จากนั้นเทน้ำผึ้งที่เราตวงไว้ลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่กลิ่นเพื่อเพิ่มความหอมให้กับ Cornflakes caramel ของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้ใครจะใช้เป็น vanilla extract หรือว่าใครจะใช้เป็น บัตเตอร์คาราเมลก็ได้นะคะ แล้วเติมเกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา เดี๋ยวเรานำไปทำให้เขาละลายเป็นคาราเมลกันค่ะ โดยเราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลเราจะไหม้เอาได้นะ แล้วก็จะทำให้มีรสขมนะคะ เราก็คนให้เขาเข้ากันดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเติมเนยเค็มนะคะ เป็นส่วนสุดท้ายนะคะ เมื่อเราเติมเนยสดลงไปแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลานานมาก เพราะว่าเราไม่ต้องการให้คาราเมลของเราเนี่ยมีความข้นจนเกินไปนะคะ ให้เขามีลักษณะประมาณนี้นะ เพราะว่าเวลาที่เรานำไปราดบนแผ่นคอนเฟลกนะคะ เขาจะได้ไม่จับตัวกันนั่นเอง และน้ำคาราเมลของเราจะสามารถเคลือบทั่วแผ่นคอนเฟลกได้อย่างง่ายดาย และทั่วทุกแผ่นด้วยนะคะในขั้นตอนการราดน้ำคาราเมลนะคะ เราจะแบ่งใส่ทีละน้อยนะ เราจะไม่ใส่ทีเดียวพรวดนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้แผ่นเขามีความชื้นแล้วก็นิ่มได้นะคะ เราจะใส่ทีละนิดเดียวแล้วเราก็ใช้ไม้พายสองอันนะ ยกแผ่นขึ้นให้สูงๆนะคะ เราทำเร็วๆแต่ว่ามือเบานะคะ เพราะว่าเขาจะได้ทั่วถึงกันนะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยๆทยอยเติมน้ำคาราเมลอีกนะคะทำเช่นนี้จนครบนะคะ จนน้ำคาราเมลหมดนะคะ ในขั้นตอนการคลุกคาราเมลลงบนแผ่นคอนเฟลกนะคะ ขอให้ทำกันอย่างเบามือนะคะ เพราะว่าแผ่นคอนเฟลกแตกหักได้ง่ายมาก และถ้าเกิดว่าเรานำไปขายก็จะดูไม่น่ารับประทานนะคะ ถ้าเห็นเป็นเศษเล็กๆน้อยๆเป็นเศษป่นๆนะคะ บางเจ้านะคะ เขาจะมีการคัดแยกแผ่นป่นแผ่นแตกออกก่อนที่เราจะนำมาทำด้วยนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของใครของมันนะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะไม่ใส่ธัญพืชไปพร้อมกับการอบคอนเฟลกนะคะ เราจะคลุกคอนเฟลกกับคาราเมลเป็นอันดับแรก แล้วเราจะนำเขาเข้าอบก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ให้ลูกเกดหรือธัญพืชเนี่ยสุกมากจนเกินไปนะคะ อาจจะไหม้ได้นะคะ แต่เราจะต้องนำพวกเขาไปอบให้สุกก่อนนะคะ ในขั้นตอนแรกนะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยนำมาผสมกับคอนเฟลกคาราเมลในรอบสุดท้ายของการอบนะคะ ในส่วนของธัญพืชนะคะ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะใส่ลูกเกดนะคะ แนะนำให้นำไปแช่น้ำก่อนนะคะ สักประมาณ ห้าหรือสิบ นาทีนะคะ ให้เขาได้ดูดน้ำ แล้วก็ให้เขามีความชุ่มชื้นไม่แห้งจนเกินไปนะคะ จากนั้นเราทำให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนที่เราจะนำมาใช้นะ อ่ะในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมอบกันนะคะ สำหรับถาดที่ใช้ในวันนี้นะคะ เป็นถาดขนาด สิบสองคูณสิบเจ็ด นิ้วนะคะ ซึ่งจะพอดีกับอัตราส่วนของคอนเฟกคาราเมลที่เราทำนะ ถ้าเกิดใครที่ไม่มีถาดขนาดนี้นะคะ สามารถใช้ถาดที่ตัวเองมีได้เลยนะคะ อาจจะแบ่งอบสองรอบก็ได้ค่ะ ก่อนนำเข้าอบนะคะ ให้เราเกลี่ยเขาให้บางๆนะคะ ไม่ให้หนาเกินไปนะ เพื่อที่จะทำให้เขากรอบได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทั่วถึงดีนะคะ สำหรับการอบในวันนี้เราจะใช้การอบอยู่ที่ทั้งหมด สาม รอบนะคะ โดยเราจะมีคำอธิบายอยู่ด้านล่างคลิปให้อย่างละเอียดนะคะ ในการอบวันนี้นะคะ เราจะใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาบนล่างนะคะ แล้วก็เปิดพัดลมด้วยนะคะ โดยใช้เวลาทั้งหมด สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มอบกันค่ะ โดยการนำถาดคอนเฟลกนะคะ วางไว้ที่ชั้นกลางของเครื่องเตาอบของเรานะคะ จากนั้นเมื่อครบเวลา สิบ นาทีแรกให้เรานำออกมานะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ไม้พายเกลี่ยเขานะคะ ให้แยกจากกัน ในขั้นตอนนี้เมื่อเขายังร้อนนะคะ เราจะยังไม่รู้สึกว่าเขากรอบมากนะคะ แค่จะกรอบอยู่เพียงเล็กน้อยนะ ยังมีความชื้นอยู่นะคะ ถ้าเราเห็นแผ่นคอนเฟลกติดกันในขั้นตอนนี้นะคะ จับตัวกันเป็นก้อนให้เราใช้ไม้พายแยกเขาออกจากกันเลยนะคะ ให้เขาเป็นแผ่นๆไม่ติดกันนะ ก่อนที่เราจะนำเขาเข้าอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยใช้ไฟเท่าเดิมแล้วก็เวลาเท่าเดิมนะคะ เมื่อครบเวลา สิบ นาทีนะคะ ให้เรานำออกมาแล้วก็ทำวิธีเดิมเลยนะคะ ให้ใช้ไม้พายเกลี่ยเขานะคะ จะสังเกตได้ว่าในขั้นตอนที่สองนี้เสียงเขาจะมีความกรอบมากขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าตัวคอนเฟลกเนี้ยแห้งขึ้นจากการอบคาราเมลในรอบสองค่ะ ส่วนขั้นตอนนี้ให้เรานำธัญพืชที่เราอบสุกแล้วนะคะ มาใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใครชอบอะไรนะคะ ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะในส่วนนี้นะคะ จากนั้นให้เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อย่างเบามือ ให้น้ำตาลคาราเมลที่อยู่บนแผ่นคอนเฟลกนะ เคลือบลงมาที่ตัวธัญพืชของเราให้เราทำในขณะที่เขายังร้อนๆอยู่เพิ่งออกมาจากเตาใหม่ๆนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำเข้าอบกันในรอบที่สาม ซึ่งรอบนี้นะคะ เราจะยังใช้ไฟเท่าเดิม แต่ว่าเราจะใช้เวลาเพียง ห้า นาทีพอนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราอบนานตัวลูกเกดก็จะแห้งแล้วก็จะขมได้นะคะ เมื่อเราอบครบเวลาแล้วนะคะ เราก็นำออกมาใช้ไม้พายเกลี่ยเขาเหมือนเดิม ในขั้นตอนนี้เราจะสังเกตได้ว่าคอนเฟลกของเรากรอบมากที่สุดนะคะ กรอบมากๆนะคะ แล้วก็แห้งมากนะคะ สังเกตได้จากแผ่นรองอบนะคะ ไม่มีน้ำคาราเมลเหนียวๆติดอยู่ที่แผ่นเลย นั่นก็แสดงว่าเราอบได้ที่นะคะ จึงทำให้ขนมของเราแห้ง แต่ก็ยังคงมีความเงาสวยนะคะ แล้วก็จะกรอบได้นานมากนะคะ ไม่เหนียวไม่ชื้นง่ายนะคะ ให้เราเก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดสนิท ตั้งแต่ตอนที่เขายังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับคอนเฟลกคาราเมลสูตรอร่อยๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ